อ๋อนี่ไง ได้ละ อ้าว ตีเหรอ ตีเหรอครับตีเหรอครับ ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ ซ้ายซ้ายขวาขวาเลยครับ ชึบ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  โอ้ย หล่อสน่วงเลย แต่หน่วงนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก <coughs> แพ้เหี้ยมาก And the V O V โอ้ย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  เวะ เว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 
เข้าได้ยัง
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามคิว
โอ้ไม่ได้เล่นแล้วแหละวันนี้
มึงเหลือเท่าไหร่
สี่สิบห้าไม่ได้เล่นแล้วแหละ
เออนะเดี๋ยวก็ได้ อุ้ยไอ้ฟอร์ดมึงไปเปิดกล่องนี้มีกล่องวะ
ส่งอะไรวะ
มันเปิด มันเปิดกล่องได้นะ เฮ้ยหนึ่งนาทีเว้ยกูจะได้เข้าเล่นละ เอออุ้ยโทษ sorry เหลือเหลือหนึ่งนาที โอ้นี่ถ้าใส่ shader นี่โคตรสวยอะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ พี่เต๋า พี่เต่าพี่เต่า พี่เต่าพี่เต่า เออนี่ไงมาถึงก็เจอเต่าเลย อ้าวไอ้เหี้ยปูโทษที
ว่าไงน้องกุ๊กกุ๊ก
โอ้ว่าไงล่ะครับพี่ กุ๊กกุ๊ก ผมให้พี่ทายถ้าพี่ทายผิด มันคือตัวอะไรผมให้พี่ดูแค่นี้พอ อ่ะ มันคือตัวอะไรถ้าพี่ทายผิดผมเรียกพี่ไก่ โอเคนะ มันคือตัวอะไร
ไก
อ่ากุ๊กกุ๊กโอ้พี่กุ๊กกุ๊กสวัสดีครับปูครับพี่มันคือปูครับ ไก่ไหนอ่ะ
หมายถึงคนสตรีมอะไก
เนาะเสียงสิริก็นอ ดึมดึมดึม ดึมดึมดึม ทำเพื่อน้องมันเพื่อ อย่าทำเท่กูขอร้องไอ้กูตี เฮ้ยผู้หญิงวะฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุยพูดไมค์ได้ปะ ทำไม Minecraft มันพูดไมค์ไม่ได้วะเฮียเซ็งวะ Minecraft แม่งน่าพูดไมค์ได้อะ บอกเลยว่าแบบไอแบบเจอแรปอะแรปเปอร์แน่นอนไม่ต้องห่วง มันจะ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 อยู่อย่างนั้นอะเฮียทั้งวันอะ ไปไหนจ้ะน้องสาว น้องสาวไปไหนแล้วจ๊ะไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรเนี่ย มึงจะเศร้าอะไรล่ะครับพี่ น้องไม่ต้องเศร้านะชีวิตยังมีค่าอย่าคิดซ่ากับ ซี โฟร์ โอเค พี่จ๋ารู้จัก ซี โฟร์ ทินป่ะพี่ พี่รู้จัก ซี โฟร์ ทินป่ะ ซี โฟร์ ทิน ดี เค อ่ะพี่รู้จักป่ะ มึงจะโชว์แอคสาวนี่มึงดูกูนี่นี่โอ้เหี้ยจบกัน ครับ สวย ดูดูไหม
รู้จักซีสี่ทินกุ๊กกุ๊ก
โอ้ คือไม่กุกนะไม่กุกนะ ไม่กุกนะ บอกเลยว่าไม่กุก พี่ดูพี่ดู เนี่ยกุ๊กหรือเปล่าล่ะ พี่ดูใหม่ แล้วพี่จะแบบว่าเปลี่ยนความคิด
ตกกี่รอบแล้ว
ไม่ผมยังไม่ได้ตั้ง
สภาพภพ
อืม เอาไปชึบเอาชึบฮึบฟึบ ไหนตกไหนครับพี่พี่เอาอะไรมาพูดเนี่ย พี่เอาอะไรมาพูดครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม โอ้สวัสดีคนในแอปแดงด้วยนะครับ
นี้ไง
ตกไหนแล้วครับพี่ <laughs> ผมไม่ได้ตกครับพี่เต๋า เฮ้ยผมตกไหนแล้วครับ ถ้า
ไอ้กุ๊กเอ้ย
เออไอ้กุ๊กไหนล่ะครับพี่ผมไม่ได้ตก ผมแค่ล่วงเฉยๆครับ มาดิ มาดิ มาดิเออเนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะมัน มันคือของจริงอ่ะ คือแค่นี้ก็บ่งบอกถึงความเทพแล้วพี่ โอเคนะ ตกที่ว่าตกที่ว่าตกตก แม่ง คาตาเลย มันไม่ตกว่ะพี่ เชี่ย
เครน่ะ
แม่งของจริงว่ะไอ้นั่นแม่งของจริง
ไอ้กุ๊ก
มันของจริงว่ะพี่เอ้ยไอ้กุ๊กไหนไม่ไม่ไม่ใช่กุ๊กพี่ โอ้ เสียหมดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูดูดูอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกระพริบตาโทษทีโทษทีโทษที ติดคิวนานไหมโอ้นานครับ ถ้าเกิดช่วงแบบเด็กเลิกเรียนอะนานครับ ติดคิวโคตรนานอะ นี่แบบจะชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย เนี่ยจนผมจะได้เนี่ยถ้าเกิดผมหลุดปุ๊บ ก็คือชิบหายอะแค่นั้นแหละ เนี่ยไอ้บ้าพี่เต๋ากุ๊กไหนอะครับผมอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้แล้วอะ พี่คิดเอาแล้วกันเนาะ
ไก่บินไม่ได้
ก็ก็ก็ใช่ไงก็ไก่บินไม่ได้ไงก็เลยขึ้นมาไม่ได้ แล้วผมก็อยู่ในจุดสูงสุดแล้วเอ้า
กว่าจะได้แก้สิบรอบ
เอางานหยาบแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงจะยืนบังทำไมเออถ้าเกิดกูตกนะถ้ากูตกนะเนี่ยเห็นปะ มาละมันจะเข้าไปในเซิร์ฟแล้วผมเลยกระโดดลง ผมเลยกระโดดลงผมจะเข้าไปในเซิร์ฟแล้ว ผมจะไปสร้างบ้านผมแล้ว วันนี้ผมจะหาเพชรสักล้านเม็ด ไอฟอร์ดวันนี้เราตั้งใจจะทำไอฟอร์ดพี่ทำไอ้นี้ไว้อะ ปลูกอ้อยอะ
อืม
ปลูกอ้อยแบบอัตโนมัติอะ
ปลูกอ้อยแบบอัตโนมัติ
เอาจริงไอ้เหี้ยแต่มึงต้องไปหาดินเหนียวอะมึงหาดินเหนียวให้กูหน่อยดิกูหาไม่ถูกหายังไงอะ ดินเหนียวสีดำดำอะดินเหนียวที่มันปลูกปลูกต้นข้าวได้อะปลูกต้นอะไรพวกนี้ได้อะ รู้จักปะ
รู้รู้จัก
ฮะ
แต่ไม่รู้หายังไงไม่รู้ว่ามันต้องลงไปใต้ทะเลมันหายาก เราก็ไม่แน่ใจไม่เคยหา
ใช่เหรอ แล้วทำไมในคลิปมันหาง่ายอ่ะ
ก็ไม่เคยหาไงหาไม่เป็น
ก็ ก็ต้องไปหาถ้าเกิดมึงอยากจะมีต้นอ้อยเยอะๆแล้วพี่ได้แผนที่มาด้วย แล้วก็ได้เบ็ดตกปลา โอเคนะน้อง
โอเค
พี่ได้พี่ได้พี่ได้เบ็ดมาสองอันอ่ะ พี่เต๋าพี่ พี่พี่พี่เรียกพี่มินมาหน่อยได้ป่ะพี่ บอกพี่มินว่าเอ่อ มาดูคนเทพกระโดดเร็ว บอกว่ามาดูคนเทพกระโดด เขาเข้ามาแล้วเมื่อช่วงเย็นอ่ะ เขาน่าจะติดแฟนแล้วมั้งอ่ะแบบ แฟนเขาเรียกหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอ่ะพี่ไม่ต้องร้องนะ แบบแฟนเขาอาจจะแบบ เธออย่าไปดูเลยไอเนี่ยอย่าไปดูมันเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะพี่อืม แล้วก็แบบเขาว่าพี่เต๋าอะไรอย่างนั้นอ่ะอืมเขาบอกพี่เต๋าแม่ง พี่เต๋าแบบไม่รักจริงอ่ะเออแบบพี่เต๋าแบบ แค่แบบแกล้งคุยอ่ะ คือคุยแบบให้หายเหงาอ่ะ อืมนั่นแหละพี่มินบอก นั่นแหละผมก็เลยว่าอย่าไปสนใจเลย
มาดูไก่ที่พยายามบิน
เนี่ยเนี่ยพยายามเหรอเนี่ยพยายามเหรอเนี่ยเนี่ย ขึ้นไปทำไมวะ ตรงเนี้ยมันยาก อันสุดท้ายเนี่ยมันยากเอ้ยผมเหลือสองคิวละ ผมเหลือสองคิวสุดท้ายละ
พยายามมาก
จริงพี่มินพี่มินบอกว่าพี่เต๋าแบบไม่รักจริงอะไรอย่างเงี้ยอืมผมแต่ผมก็สวนแกไปแล้ว ผมก็บอกแกว่าอย่าไปซีเรียสเลยเลยคนเขาไม่รัก ก็ทำใจซะเถอะ พี่มินก็แบบเศร้าอะเอาจริงๆแต่ผมก็นั่นอะ
ทำไมโยงมาหากูได้
ไม่ได้โยงพี่พูดความจริงสาระเลย พี่ถอดใจเถอะ อืมเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปเถอะ โอเคนะ ความรักกันมันไม่ใช่ใครก็ได้ อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกดติดตามด้วยครับ ความรักก็เหมือนจักรยานนั่นแหละครับ ยิ่งปั่นนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งเหนื่อยครับพี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ผมควรออกจากตรงนี้ก่อน อ้าวเหี้ยทำไปทำมาหาทางออกไม่เจอ
เพราะโยชิจะเสียบต่อ
โอ้ไม่ใช่หรอกครับ ความรักมันคือ จิตวิทยาวิทยาครับผมคืออะไรก็ไม่รู้
ความรักก็เหมือนทินที่พยายามแต่ทำไมได้
เออทำได้ครับพี่ความพยายามของผมอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นละพี่ เนี่ยความพยายามของผมมันผมกำลังเล่น Minecraft กำลังท่องเรือไปในอวกาศอะไรเอ้ยท่องเรือไปในแม่น้ำอะไรอย่างนั้น เอ้ยเจอเกาะลอยฟ้าว่ะ
แอดคริสสาหน้าดอทเต่าน้องคุณจะหักหลังคุณแล้ว
เฮ้ยผมเจอเกาะลอยน้ำเอ้ยเกาะลอยฟ้าไม่ใช่เกาะลอยน้ำ
แม่น้ำบ้านเองใหญ่จัง
ทะเลพี่ มันคือทะเล ลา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 
เอ้ยเข้าแล้วเหรอ
เขาเราจะน้อง
จะจัดเปียจัดเปียจัด
แน่นอนอยู่แล้วครับน้อง อุ้ย เฮ้ย
แอด พี เค ยูซากินั้นคือสันของเขา
เฮ้ยฮัลโหลพี่แสดงว่าตรงเนี้ยมันมีคนมานะเนี่ย ตรงนี้มีคนมานะครับ พี่เต๋าไปดูในแอปแดงผมป่ะพี่ ผม stream ในแอปแดงอ่ะพี่รู้อยู่นี่ว่าช่องไหนอ่ะ มันมีคนมาบึ้มว่ะตรงเนี้ย อันนี้สาระจริงๆเลย เนี่ยของอะไรเพียบเลย ช่วยด้วยครับ เฮ้ยไม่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 กูขอร้อง
โอซีสี่ทินกุ๊กกุ๊กป่ะ
กูขอร้องโอ้ยแม่งอยู่ๆมันมาเลยพี่ ไอ้แฟนตอมแฟนอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้เฮียดีนะ ตั้งทัน ถ้าตั้ง
ร้องเลยหยก
อุ้ยถ้าตั้งไม่ทันงานหยาบผมบอกเลยไอ้นี่สาระผม ผมตุยได้นะผมบอกเลย เอ้า
เจอแพนทอมเหรอ
เออแฟนทอม เต้าเผาผมอยู่ไหนอะ เอ้า
ทีพีกลับบ้านสิ
ไม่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 
ถึงกับเสียงหลง
อ๋อไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าเกรงกลัวหรอกผมอะ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกพี่ ผมมีเนื้อแล้ว อยู่ในถ้ำกินสบายใจดีกว่าครับ ชิวชิว ชิวชิวๆ พี่ได้ยินเสียงมันปะน่ะ
ขนาดไม่กลัวร้องซะ
ไม่ได้กลัว พูดได้คำเดียวว่าไม่ได้กลัว มันทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วพี่ ถ้ามันทำอะไรผมได้มันทำไปแล้ว ผมจะออกไปล่อมันอยู่เนี่ย พี่คิดว่ายังไงอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ได้โหดหรอกถ้าเท่าจริงๆอ่ะ จริงป่ะผัด
จริง
ไม่โหดเลยจ้ะ
ไม่โหดไม่โหด แต่ตีแรง
ตึดึม ตึดึม ตึดึมโอ้โอ้ อุ้ยผมต้องกลับบ้านก่อน ไม่ได้หรอก ต้องกลับบ้านก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ไปเก็บอ้อย น้องงัวจ๋าสวัสดีจ้าสนใจเอาพี่เต๋าไปอยู่เป็นเพื่อนไหมจ้าน้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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  มันคืองัวพี่มันคืองัว โทษทีโทษทีโทษที ไม่ต้องร้องนะพี่ อย่าร้อง ไอ้ฟอร์ดมันมีตัวหมูมาจากนรกด้วยอะวันเนี้ย
เข้ามาในประตูนะ
ไก่เลี้ยงวัว
เออมันเข้ามาเองอะ นี่ดูดูดู ดูครับดูครับ ระบบอย่างนี้ ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลยวะ มันมันต้องหาทรายนั่นน่ะมันไม่โตอ่ะไอ้ฟอร์ดทำไมวะ
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ย
โตก็ต้องรอดิ
โอ้นานมากเลยนะไอ้ตรงนี้ได้หลายรอบไปเนี่ย
เปลี่ยนที่ดู
ไม่เปลี่ยนอ่ะเอาน้ำราดลงไปดีกว่า ทีเดียวจบๆเลย นี่ไง ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ลาดจุดนี้ ชุดหนึ่งจุด จุดนี้หนึ่งจุด เนี่ยโตแน่บอกเลย เนี่ย ดึมดึมดึม เอาพ่อมึงไอ้เวนไอ้เหี้ยเซิร์ฟโดนยิง
มันบอก เอ้า เอ้าโอ้แล้วแม่งกูเหลืออีกสิบวิอ่ะ
โอ้ โอ้เคยต้องรีบเข้าอ่ะจริงต้องรีบเข้า โอ้
ไม่อยากเล่นละ
โอ้หวยเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยแม่งเซิร์ฟจะโดนยิงไอ้พวกเวนไอ้พวกหัวดอมึงจะยิงห้าพ่อมึงไล่เวน เนี่ยชอบยิงเซิร์ฟชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รู้มันเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยพี่ เหมือนแบบ
คนเข้าเป็นล้านอ่ะ
เต็มหน้ากูเลย
<laughs> โอ้โหแม่ง มันจะยิงทำไมวะ เอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว มันแบบมันหลอนๆนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันเหมือนมันเป็นเด็กแบบเด็กไม่เต็มอ่ะคือแบบว่าเซิร์ฟเขามีคนเล่นเยอะแล้วมายิงเซิร์ฟเขาอ่ะ กูวิ่งก่อนเลยครับจังหวะนี้กูวิ่งไปก่อนเลยครับไอ้พวกนี้กำลังโหลดอยู่ครับกูคือ number one เยส ได้สิบได้คิวที่สิบสองไวฟอร์ดมึงได้คิวที่เท่าไหร่
ยังกำลังเข้า ยังไม่เจอตัวยืนเลยเรากดคลิกที่ตัวยืนไม่ได้เนี่ย เออมันเป็นที่อะไรเนี่ย
มึงต้องกดออก ไม่มึงกดออกจากเกมเอ้ยไม่ใช่กดกดออกจากเซิร์ฟไปเลยแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่
เอาเซิร์ฟอย่างลาวอ่ะ
พี่เล่นพี่เล่นเกมอะไรเหรอครับอ๋อเล่น
<chuckles>
Minecraft ครับผม ไอ้พวกเวรนี่แม่งชอบยิงเนาะยิงเซิร์ฟเนาะ แบบขัดแบบอิจฉามันสงสัยมันอิจฉาว่าแบบ กูเข้ามาละ แบบแม่ง อิจฉา เอาง่ายๆอะ คือแบบเห็นเซิร์ฟเขาดังไม่ได้ไง เห็นเซิร์ฟเขาแบบมีคนเล่นไม่ได้ไง โอ้ยเหี้ยเซิร์ฟ ping สัตว์ เติมน้ำกูเติมน้ำ
เข้าได้แล้วเหรอ
เออกูเข้ามาแล้ว
โอ้เร็วเกินเฮียเรากดแท็บอันนั้นไม่ได้ตอนแรก
เลยกี่คิวอ๋อพ่อมึงไอ้วีนอ๋อไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่หลุดออกจาก
หกสิบคิว
ลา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  อ๋อกูกดตัว
เซิร์ฟรีตอนหกโมงนะ อ๋อไม่ได้รีปิดปรับปรุง
หกโมงเหรอ
ใช่
อะไรวะเนี่ย
เซิร์ฟมันคนมันเล่นเยอะพี่แล้วแบบว่ามันมีพวกกระโปงกะโหลกกะลามันมายิงเซิร์ฟพี่ ก็คือผมก็ต้องมารอสามนาทีอีกเนี่ยไอ้เหี้ย กูหลุดไอ้เหี้ยแม่งไอ้ฟอร์ด กูกำลังเติมน้ำเลย
ไม่มันปิดปรับปรุงนะมันไม่ได้รีนะหกโมงอะ
อ๋อ เอากูเข้าไปเติมน้ำในนู้นก่อน แสดงว่าคน on อยู่ใน map นู้นประมาณพันห้าเลยดิ map ที่เรา
น่าจะเยอะกว่านั้นรอ
เออสองพันอะ เดี๋ยวนะนี่เท่าไหร่นี่สองพัน สองพันสี่สิบสี่คนนะพี่ในเซิร์ฟอะ พี่คิดดู เยอะกว่า WarZ อีกอะ WarZ สมัยก่อนเท่าไหร่เอง เซิร์ฟหนึ่งรับร้อยคนนี่รับสองพันโอ้ ยอด ยอดไปเลย ดีดี
คิวแม่งคิวแม่งตันเก้าเก้าเก้าอ่ะตอนเนี้ย
อืมคิวตันเก้าเก้า
วอซีสมัยเรายุ
ใครอยู่คิวเก้าเก้านี่แบบร้องอ่ะ
แต่ว่าซีสมัยเราโอ้โหสมัยนั้นคือคือเกมเล่นเยอะ
ดี
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะสมัยนั้นอ่ะสมัยนี้เฉยๆว่ะ คนเล่นเยอะ
เออเข้าได้สักที
คนเล่นเยอะสมัยนี้แบบเฉยๆอ่ะมันมันเข้าถึงกันหมดแล้วอ่ะเมื่อก่อนอ่ะจะต้องมีตังค์อ่ะอืม จริงถ้าจะเล่นคอมอะ คือมึงต้องมีตังค์ซื้อคอมไว้บ้านอะอะไรประมาณนั้นอะ หรือว่าไปร้านเกมบ่อยๆคือเอาง่ายๆเลยคือต้องมีตังค์สมัยนี้เหรอ แม่ให้พ่อให้มาแล้ว ว่ามันน่าจะเพิ่มอะไรสักหน่อยเนี่ยดูตรงอะปรับปรุงแล้ว
อันนี้คือแร่อะไร ทำไมไม่ขุดเหล็กอ่ะ
ฮะ
อ๋อชึบ
In the free in the fall สิบห้าวิสิบห้าวิสิบสองวิอ่า yes เค กูหลุดอีกแล้วไอ้เวนพ่อมึงตาย ไอ้หน้าหนังแตด โอ้ยเฮียกูหลุดเนี่ยกูจะเหลือคิวสุดท้าย โอ้ อีเฮียโอ้ไอสัตว์ เฮ้ยควรปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะมึงเนี่ยไอ้เฮีย ไอ้ฟอร์ดราดน้ำ
ก็นี่ไงเดี๋ยวมันจะปิดปรับปรุงแล้ว
เออมึงราดน้ำให้เต็มหน่อยดิฟอร์ด ในสวนอะ ราดน้ำให้มันท่วมเลย Can I see in the zone มา ครับดู สวยสวยเบรกกระโดดชึบไปนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยเฮียรอสองนาทีอีก เฮ้ยแม่งเข้าไปเดินได้ไม่ถึงสิบเก้าพี่เต่าพี่ดู
เดกูเด้งอีก
ถ้าเด้งรอบนี้ผมไปต่อบล็อกละอืมเพราะว่ามันจะปิดเซิร์ฟไง มาปิดปรับปรุงเซิร์ฟ หกโมง แต่ก่อนเด้งก็ขอแบบว่าโชว์ความเทพให้ดูกันหน่อยแล้วกันเนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดผมโดดจริงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรชิล โอ้โห แล้วมึงจะมายืนแอคทำไมล่ะครับ ดำดำดำ เนี่ยเออ ยืนด้วยดิ ข้างล่างเขาทำอะไรกันเนาะ อ้าวอ้าวเออรู้ละอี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  อุ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนอุ้ย โอ้โทษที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  อืม โอ้ไอเราก็ไม่ได้ตั้งใจซะด้วย ยืนแอคยืนหล่อก็ลงไปอยู่ด้านล่างซะ เออยืนแอคยืนหล่อก็ลงไปอยู่ด้านล่างซะ ยืนแอคยืนหล่อก็ลงไปอยู่ด้านล่างซะ แม่งอยากยืนแอคนัก อ๋อ แล้วไอเรามันก็เทพซะด้วยดิเนี่ยเนี่ย ไอเรามันก็เทพซะด้วยดิ เนี่ย ผมผมดันหมดอะพี่เต๋า
คนเวง สองพันยี่สิบสี่
<laughs> ไม่รู้ก็เห็นมันยืนนิ่งไงผมก็เลย จัดการให้ สมทบทุน เฮ้ยมันวางบล็อกได้ไงอ่ะ เฮ้ยขอไปด้วยครับขอไปด้วยครับขอไปด้วยครับ เฮ้ย มันไปได้ไงอ่ะ โอเค ฟอร์มมึงใส่น้ำเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วเต็มแล้ว อ้าว
เออ
เหล็กในบ้านหายไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ในตู้ไม่รู้ว่าในตู้นี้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 
ใจหมด
เอ้า กูหลุดอีกแล้ว ว่า
พื้นที่หรือเปล่า
ฮะ
พื้นที่หรือเปล่า
พื้นที่คืออะไรวะ
ว่าพื้นที่เต็ม
เออว่ะ อ๋อ น่าจะเป็นที่เน็ต ผมต้องลง stream เพราะเออจริงจริงจริงไอ้เหี้ย ผมเปิด stream สอง สองอันไง เวนเอ้ย